ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับรายการ บีสเกมเมอร์ เซเว่น นะครับ หรือ บี เซเว่น นะครับ ก็วันนี้เราจะมา cast เกมใหม่นะครับ เป็นเกมเอิ่มสกูสเอิ่มสกูตฮันเตอร์กันนะครับ ผมจะเล่นให้แค่สองด่านแล้วก็จบคลิปนะครับ ก็ไปเล่นกันเลยครับ ก็เริ่มเล่นกันเลยครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ครับก็มาแล้วครับ เอิ่มแป๊บ กด W จะเปลี่ยนปืนนะครับ ถ้ากดย่อเข่าก็จะย่อป้องกันครับ เดี๋ยวกด W ให้ดูก่อนครับ นะครับ กดย่อให้ดู นะครับ กดมาแบบเดิม กดย่อซ้ำอีกก็จะยืนขึ้นนะครับ กด R ก็จะเปลี่ยนแม็ก เดี๋ยวยิงก่อนครับ นะครับ ก็เปลี่ยนแม็กครับ กดถ้าเกิดว่าเป็นแบบมีที่เล็งก็กดตรงเล็งก็ได้ครับ นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่คือตัวเราครับ จอดครับ สงสัยเวลาหมดช่างเถอะ มึงยิงหาพ่อมึงเหรอ ไอ้สัตว์ไทม์อัพ เดี๋ยวเล่นให้เป็นพิเศษอีกตาครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ไปให้คนทั่วโลกดูนะครับ แล้วมาพบกับ บีสเกมเมอร์ คลิปหน้าครับ แค่นี้ครับบายบี บายบี